สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยหนุ่มตี๋คนหล่อคนนี้กันเลยค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คืออเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยออกมาเล่าโมเมนต์การปล่อยมุกของแฟนสาวในงานแจกปฏิทินช่องนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่กลายเป็นคลิปไวรัลค่ะสำหรับคำพูดที่หนุ่มอเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากไปขึ้นดอย และพิธีกรก็ถามว่าไปดอยไหน ซึ่งทางด้านแฟนสาวเนี่ยก็รีบพูดออกมาทันทีเลยค่ะ ด้วยความหัวไวว่าดอยหมึงนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ทำเอาทุกคนหันควับมามองเป็นตาเดียวกันเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ได้มีโอกาสเจอกับหนุ่มอเล็กค่ะ ก็ได้มีการสอบถามถึงไวรัลคลิปดังกล่าว ซึ่งงานนี้หนุ่มอเล็กจะตอบว่าไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยจ้า
กับการที่แฟนเราโค้งบนเวทีขนาดนั้น
แฟนเราเป็นคนเลิศ
ดอยดอยเที่ยวดอย ซีนเที่ยวดอยหน่อยเป็นยังไง
มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะผมว่า คือเขาเป็นคนไวคือในหัวผมก็คิด
แต่ไม่ได้พูด
ในหัวผมก็คิดเหมือนกันแต่เราไม่พูด
เออ
แต่ว่าด้วยความที่โบเป็นคนทุกอย่าง
ไวหมด
ตบมุกตบเป็นคนตบมุกไง
โบ๊ะบะเออ
เขาเป็นคนตบมุกอ่ะเวลาเขาได้มุกอะไรมาเขาจะแบบ รีบเล่นใช่มัน
กลัวลืมเหรอ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของคนตลกน่ารัก
เออ
จริงๆในใจจริงของอเล็กคือสื่อถึงดอยนั้นไหมหรือว่า
ก็มันคิดเนี่ยบอกอยู่
ไม่ได้มันเจ็บ
เชื่อเลยค่ะว่าสาวโบเมลดาเธอเป็นคนหัวไวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะพูดอะไรเธอมักจะเล่นเป็นมุกได้ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนตลกในคนเดียวกันจริงๆละจ้างานนี้นอกจากจะได้ฟังเสียงหนุ่มอเล็กแล้วขอไปฟังของคนที่เป็นเจ้าของคำพูดดอยหมึงบ้างดีกว่าค่ะนั่นก็คือสาวโบเมลดานั่นเองค่ะล่าสุดก็ได้ไปเจอกับเจ้าตัวเช่นเดียวกัน ก็เลยได้สอบถามถึงไวรัลคลิปดังกล่าวหน่อย เหตุอันใดทำให้เธอถึงพูดคำนั้นออกมาได้ไปฟังสาวโบกันเลยค่ะ
ดอย
เออ
มันเป็นไวรัล
เออ
เขาแชร์กันทั่วโลกเลยนะ
เราก็เห็นว่าเขาสัมภาษณ์ไปทางอเล็กแล้วก็มีพี่พิธีกรยูโดแล้วก็พี่สายฝนเราก็คิดว่ากล้องคงจับหน้าอเล็กแหละไม่ได้จับเราด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วเราก็คุยกับน้องข้างๆเขาก็บอกว่าจะไปดอยแล้วดอยหมึก ไม่แล้วคือบอกว่าไม่ก็ไม่ได้พูดได้ยินได้ไงหรือว่าในหัวคิดกันอยู่แล้วไงแต่แค่ไม่ได้พูดกันออกมาหรือเปล่า
เออ ภาพมันนำเสียง
สำหรับบางคนที่อยากจะทำให้เหมือน
เออ
แต่ไม่เหมือน
เออ
ไปฝึกหน่อยนะคะ
เออ ครับ
เขาก็มีพูดกันอยู่ว่าคนไทยแปลว่าพูดไปเรื่อย
เออ
ซึ่งหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นและ
คำว่าทำดีๆ เราเป็นดาราใช้ได้กับสาวโบเมลดาไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนหัวไวอย่างที่แฟนเธอว่าจริงๆค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเธอเป็นคนตลกมากจริงๆ นอกจากความสวยเต็มร้อยแล้วความตลกของเธอนั้นก็ขนมาเต็มร้อยเช่นเดียวกันจ้าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้มาดามตามมาแซวขนมาให้แซวกันแบบจุใจกันเลยทีเดียว ถูกอกถูกใจกันไหมคะ สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์6โมงเย็นเป็นต้นไปทางแฟนเพจ Facebook MadameMount นะคะ